อะไรอะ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  เฮ้ย เอา
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ขอโทษขอโทษ
อะไรแฟนตาซี ไม่ใช่หรอ ก็ตะกี้โดดถูกแล้วไม่ใช่หรอ ยังไงนะ ยังไงนะ ยังไงนะทุกคน ตรงนี้มันโดดไงอะ
แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะ ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
โดดขออีกรอบ อย่างนี้หรอ อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้หรอ อุ้ยมันเอียงอยู่ อย่างนี้ หล่อนก็เป็นแค่นักร้องโง่เง่าไม่ใช่หรอ
Never underestimate a singer!
อย่าดูถูกนักร้องเชียวนะ
Better work.
ว้าว ยังไงล่ะเนี่ย ต่อจาก EP ที่แล้วนะคะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถไปได้ทั่วทุกที่ของเรือลูอิสได้แล้วนะคะ ก็ปราบทหารของลูอิสมากมายนะ วันนี้นะคะจะเป็นวันที่ลูอิสเนี่ยจะประกาศนะว่าเราเนี่ยเป็นพันธมิตรกับลูอิสอย่างเป็นทางการ ซึ่งในงานประกาศเนี่ยเราจะใช้ช่วงชุลมุนลักลอบเข้าไปสู่ห้องส่วนตัวของลูอิสบนเรือของเขา เพื่อเอาสูตรเวทมนต์มาแก้คำสาปให้กับเจ้าชาย จะเป็นยังไงจะโดนจับได้ไหม ไปถิ่นศัตรูที่แท้ทรูจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ห้องโถงของลูอิส มาแล้วลูอิสมาแล้ว ข้าดีใจที่เจ้ามาได้นะเพียส ขอบคุณ นะ
Thank you for inviting us.
ขอให้สนุกพวกเราคือสหายร่วมรบ
New comrades in arms,
แล้วจงทำหน้าที่ของเจ้าให้ดีล่ะ
I expect
โอเค
have yet to reach their heads.
เรามาแนะนำตัวกันอย่างเป็นทางการมิตร
Let we welcome a most emboldening addition to our ranks.
สหายทั้งหลายวันนี้เราขอ ต้อนรับสมาชิกใหม่ผู้กล้าหาญเข้ากลุ่มของพวก เรา
Doubtless you've heard of the young man himself.
ผู้สมัครนั้นที่นำความอัปยศมาสู่ Sanctifact Forden เด็กหนุ่มคนนั้นยืนอยู่ หน้าเจ้าแล้วจริงๆแล้วข้าประหลาดใจมากที่รู้ว่า
Indeed, I was much winning my regard.
พวกเขาพานักบุญหญิงโจแอนนาเนี่ยมาด้วยเจตนาที่จะเอาชนะใจข้ากล้าหาญอย่างน่าชมเชย
Commendably bold. Now, warm and pride.
โอเค เรามาแบบต้อนรับพันธมิตรใหม่ของพวกเราด้วยความอบอุ่นและความภาคภูมิใจกันเถอะโหหน้าตาแบบตัวร้ายสุดอะ ถ้าดาบของข้ามีประโยชน์เจ้าต้องใช้มันเถิด
It's your life on the line now.
ที่เหลือของค่ำคืน นี้เป็นของเจ้าแล้ว
Enjoy the party.
ดื่มด่ำกับงานเลี้ยงให้เต็มที่ล่ะ
Go. We'll take care of the rest.
ไป พวกเราจัดการเอง ถึงเวลาลอบไปห้องลูอิสแล้ว ลอบเข้ามาถึงหน้าห้องลูอิสแล้วจ้า โอกาสพวกเรามาถึงแล้ว
No way!
ฮะ กุญแจใช้ไม่ได้ หรือว่าเขาอาจจะเปลี่ยนแม่กุญแจ เพื่อรักษามาตรการความปลอดภัยเพิ่ม ขึ้นหรือเปล่า
No good.
ทำยังไงดีเราเหลือเวลาไม่มากแล้ว เดี๋ยวเราหายไปนานแล้วเขาจะสงสัยทุกคน ตอนนี้เราต้องเล่นเวลาตบตาให้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เฮ้ย
Might I have a moment, please?
ตื่นเต้นอ่ะ ขอเวลาสักครู่ได้ไหม ทหารยามจะกลับมาแล้ว ถ้าเราพลาดโอกาสนี้ไป เราไม่มีโอกาสแบบนี้อีกแล้วนะ
What?
รู้สึกแปลกประหลาดเหมือนร่างกายถูกดึงลงไป เกิดอะไรขึ้นคืนนี้ไม่มีกำหนดการออกเดินทางสักหน่อย เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนเส้นทางการบินไม่งั้นเราจะพุ่งชนก้อนน้ำแข็งนั่นเข้าอย่างจัง ถ้าเราเข้าไปในนั้นเรือทั้งลำจะพลิกคว่ำได้นะ ทำยังไงดีแถวนี้ทหารยามตื่นตระหนกเต็มไปหมดเลย ถ้าเรายังยืนอยู่เฉยๆพวกเขาเจอเราแน่ ตามเข้ามาถอยไปที่ดาดฟ้าก่อน โอ้โฮ เรือยิ่งใหญ่มาก
Phew.
เกือบไปแล้ว อุ๊ย
What was that?
อะไรอะพื้นเอียงเฉยอ้าว
Floor suddenly tilted.
หรือมันคือแผ่นดินไหว ไม่ใช่
Whoa!
เฮ้ย จะหล่น ว้าก โอ้ ปลิว ปลิว อ้าว ปลิวไปไหน โอ้โฮ ฟิว เจ้าจะตัดตรงข้ามลำเรือเลยเหรอ แต่ท่านแน่ใจเหรอว่าจะเสี่ยง โอเค ไปก็ไปด้วยกัน ตายก็ตายด้วยกัน
Gangway!
อะไรอะ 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 เฮ้ย เอา
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ขอโทษ
อย่าให้มี
อะไรแฟนตาซี <laughs> ไม่ใช่เหรอ ก็ตะกี้โดดถูกแล้วไม่ใช่เหรอ ยังไงนะ ยังไงนะ ยังไงนะทุกคน ตรงนี้มันโดดไงอะ
แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะ ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
โดดขออีกรอบแป๊บนึงนะ งงว่ะทุกคน อ๋อต้องไปตรงไปแสงนี่นี่ อ๋อ อย่างนี้เหรอ
You!
อย่างนี้เหรอ อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ อุ้ยมันเอียงอยู่ อย่างนี้ อย่างนี้ ฮือเหาะดวงจันทร์ ฮึบ โอ้โห ขึ้นไปสู่ดวงจันทร์ ตื่นเต้นเลย ตื่นเต้นกว่าเจอ boss อีก <laughs> พวกเรามาถึงห้องของลูอิสแล้ว ถ้าไม่รีบเข้าไปข้างในเราตายแน่ มันเอียงอีกแล้ว กระโดดเข้าไปในประตูเดี๋ยวนี้กริ๊งอยู่ในห้องลูอิสแล้วทุกคน เอ๊ะ มันมีเวทมนต์บางอย่างที่ทำให้ของไม่ตกเวลามันโคลงเคลงหรือเปล่า ห้องนี้มันสวยจริงๆ
Let's hurry.
สูต้องอยู่ที่นี่แหละเร็วเข้า หา เฮ้ย เราเข้ามาห้องลูอิสแล้วอะทุกคน อยู่บนนู้นหรือเปล่า ตรงบนโต๊ะ แผนท
Check this out.
ี่ นี่ไงรูปแถวนี้แน่เลย เขาจะเก็บไว้อย่างนี้เหรอ เก็บไว้ในกระถางต้นไม้เหรอ
Look.
Huh?
ฮะ นั่นมัน อะไรอะตื่นเต้นด้วยดิ อุ๊ย
Look!
นี่มัน หนังสือเดียวกับที่เรามีที่เราถือไว้ตลอดเวลาทุกคน
That's the same novel that you have! But why would Louise?
ทำไมลูอิสถึงมี มันเป็นหนังสือต้องห้ามนะ ไม่น่าเหลือหลายเล่มแล้วนะ
It's a forbidden text.
ทำไม
So there shouldn't even be many in there.
ลูอิสถึงมีล่ะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มีกล่องอยู่ เฮ้ย ทุกอย่างมันเริ่มมี เอ๊ะๆ อยู่นะ
Yes, magic formulas!
เฮ้ย เจอสูตรเวท มนต์แล้วแต่อันไหนกันนะที่จะแก้คำสาปเจ้า
Which one was the prince's curse?
ชายได้
Oh, forget it!
งั้นเราเอาไปทั้งกล่องเลยดีกว่า เพียรว่ามันโดนจับได้ว่ะ ปูแล้ว
What are you doing here?
เจ้ามาทำอะไรที่นี่ หลงทางไป แก้ตัวน้ำคุณอ้าว แต่เจ้าก็เพิ่ง ออกมาจากห้องเก็บของนี่
What were you doing in there?
เจ้าเข้าไปทำอะไรในนั้น
Or that fairy from...
น่ะ ลูอิส อนุญาตให้ข้าเข้าออกห้องส่วนตัวได้ตามใจ ชอบอยู่แล้วได้ยินว่าเจ้า
Hey, didn't I...
เจ็บคอนี่นา
They said you lost your voice, but you sound fine.
เขาบอ กว่าเจ้าเสียง หายแต่เสียงเจ้าก็ปกติดีนี่
Uh-huh. You snuck in this room last time too, didn't you?
อ๋อเข้าใจแล้ว เจ้าแอบเข้า
Wow,
มาในห้องนี้ครั้งที่แล้วด้วยไม่ใช่หรอ
you're a real repeat offender.
อ้าว ยังไงล่ะเนี่ย เราคงไม่ต้องปิดเรื่องที่ข้าแอบสืบเป็นความลับหรอกใช่ไหมล่ะ
Investigation secret. I'll keep about you too,
ข้าก็จะไม่ปริปากเรื่องของนายเหมือนกัน
accomplices.
เพราะในตอนนี้เราเป็นเรื่องเดียวกันแล้ว งั้นเจ้ามาที่นี่เพื่อจุดๆๆ
Someone's coming!
อ้าว มีคนมาตัดหน้าซะก่อน ยังคุยกันไม่จบเลย
Well, well.
อุ๊ย
The occupant's absent, but the door's locked. The guards are in a panic.
โกเด ลมา อันนี้ก็เป็นลูกสมุนลูอิสนะคะ บอกว่า เอาล่ะ เอาล่ะ ไม่มีคนอยู่ แต่ประตูล็อกไว้ จะทำยังไงดี ทุกอย่างกำลังพังแล้ว เขาไปแล้วล่ะ ถ้าเขายังอยู่ต่อเราคงติดแหงกอยู่ที่นี่
Goodness, he's as stupid as he looks.
แน่โชคดีที่เขาโง่เง่าสมหน้าตา จริงๆทำตามที่ข้า
I'll take care of it.
บอกกล่องที่
The box you found contains the formula to the...
เจ้าเจอมีสูตรของคำสาปอยู่ข้างใน
I knew it. All right.
เราต่างก็รู้ว่าเจ้ามาที่นี่เพื่ออะไรจริงไหมหยิบของข้าง
Take what's inside
ในไปแล้วก็ไปซะ
and leave.
เจ้าเป็นใครกันแน่แล้วนี่มันคืออะไร
Let's survive now.
เอา ชีวิตรอดก่อนแล้วค่อยคุยกันที่หลังนะ
Talk later.
เธอบอกให้เราหนีไปแต่จะให้ทิ้งเธอไปแบบนี้ได้ไงกัน
Go after her.
ข้าว่าเราตามเธอไปกันเถอะ โอเคเราได้สูตรมาแล้วใช่ปะ
Your attention!
ทุกคนฟังทางนี้
Everyone!
ไม่ต้องพูดถึงเลยว่าการแข่งขันครั้งนี้
Of the Sanctus Church orchestrated to win Forden the throne.
ช่างน่าขำสิ้นดี มันเป็นละครตบตาของคริสตจักรศักดิ์สิทธิ์ที่วางแผนไว้แล้วว่าจะให้ฟอร์เดนชนะและขึ้นครองบัลลังก์เพื่อประโยชน์สุขของคนส่วนรวม การแสดงนี้ต้องถูกแก้ไขให้ถูกต้อง
And it shall be done
แล้วมันจะสำเร็จ
by my hand.
by my hand ด้วยมือ
I hereby announce my formal
ของข้าเอง ข้าขอประกาศณที่นี้ ข้าจะขอเข้าร่วมการแข่งขันอย่างเป็นทางการ เย้ หล่อลูอิสจงเจริ
We got one Sanctoress strung up.
ญ โชคร้ายจัง
Sniffing for morsels at our esteemed colleague's heels.
ข้าได้ยินมาว่ามีหนูสกปรกแฝงตัวอยู่รอบกาย คอยจ้องขโมยเศษอาหารจากส้นเท้าของเหล่าสหายที่นับถือของเรา ฮะ
Wretched rat, If you stand among us tonight, you may tell your master this.
ไอ้หนูสกปรกถ้าเจ้า ยังอยู่ ร่วมวงกับเราใน ค่ำคืน นี้
I will neither run from the soiree.
ไปดูหน่อยซิว่าใครไม่มางานเลี้ยงบ้างฮาว
On it.
จัดไป
และที่คอยซีซั่น3เติมเสร็จแจก 3 เด้งแจกทุกชั่วโมงมากกว่าแสนบาท เด้ง 1 เปิดตัวโปรใหม่เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับฟรีอีก 1 แจกทุกชั่วโมง เด้ง 2 เติมเกมเสร็จมีสิทธิ์คว้ารางวัลมากมาย เด้ง 3 สะสมเงินคืนไว้ลดครั้งถัดไปได้อีก สอบถามแอดมินหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย
หยุดนะ
Was that?
เสียงจูน่านี่ เราต้องช่วยเธอนะ โอเค ไปดาดฟ้ากันเลย ยังจะมาช่วยคนอีกนะ เอาไงอะ
I told you to run. You're too soft.
ข้าบอกให้เจ้าหนีไปไง โห เจ้ามันใจอ่อนเกินไป เรายังจะมาช่วยจูน่าอีกเหรอ พวกหนูนี่
Must be quite a story behind this.
มันร่วมมือกันนี่เอง เบื้อง หลังเรื่องนี้ต้องมีอะไรแน่ๆ
But more important, time and
เฮกเตอร์ มา ทำไมเฮกเตอร์มันโหดขึ้นล่ะ เฮกเตอร์
Hector? Wait,
นั่นหมาของนายเหรอ มันแปลงร่างตามคำสั่งนายเหรอ
that's your that animal's been.
อย่า ขยับ
That goes for you too, fairy.
นั่นรวมถึงเจ้าด้วยนะ ยายภูตเจ้าอยากเห็นเลือดสีสวยจากลำคอเล็กๆของนางหรือ
Unless you'd rather see her.
และเราตัวคนเดียว
Juna might.
อ้าว
<laughs> You like that?
เป็นไงล่ะ
Who's your king now?
ตอนนี้ใครเป็นราชาก็ข้าไง
I am!
เจ้าใช้
Are you too scared to fight him alone?
หมาสู้แทน เจ้าถ้าเจ้าไม่มีหมาเจ้าก็ทำอะไรไม่ได้หรอกดวลกันงั้นเห
A duel.
รอตามใจเจ้าแล้วกัน
Have it your way.
โอเค
Come then,
งั้นเรามา จัดการเรื่องนี้กันเถอะ
we'll do this right. Huh.
เอาฟาดเลยจ้ะ
Very well. O lodestar who wanders in sorrow, O thou anguish, awaken!
อู้ มาแล้ว
Look,
Awaken
look at me. What you see now is my commitment to my song.
เป็นบาดแดนมันอุ๊ย อุ๊ย อะไรอะ อาชีพอะไรอะ เซเลอร์มูนเหรอ
Behold, my voice rises from the depths of my heart.
เสียงของข้าเปล่งออกมาจากหัวใจ อุ๊ย ดูดิ นกยูง ไม่ใช่ ตัวอะไรดูไม่ออก หล่อนก็เป็นแค่นักร้องโง่เง่าไม่ใช่เหรอ
Never underestimate a singer!
อย่าดูถูกนักร้องเชียวนะ จะเอาหมาก่อนหรือจะเอาคนก่อน
Raging fire!
วังวนอเวจีอะไรสักอย่าง
My star! I will fight.
โอ้โฮ ผู้หญิงโดนแรงจังล่ะ มีโอกาสที่จะสังหารศัตรูทั้งหมดในการโจมตีเพียงครั้งเดียว โอ้โฮ ระบำแห่งความตุย
You can do this!
Better work.
ว้าว ไม่เห็นจะ
Ow!
กำจัดอะไรได้เลย
Burn!
เผามัน
Idiots! It's the oldest trick in the book!
เจ้า โง่เอ๊ย อือ
Why?
ทำไม เกิดอะไรขึ้น
What's happening? No. I'm the future
ไม่นะ ข้าคือราชาแห่งอนาคต
king. I can't breathe.
ข้าหายใจไม่ออก ไม่ อ้าว
Is he dead? So the magic protected us.
เขาตุยแล้วเหรอ พลังเวทมนต์ปกป้องพวกเราเอาไว้
But why now?
What the hell?
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอาดีๆ เอาดีๆ ตอบดีๆ พวกเจ้าฆ่ามันเหรอ
No! He's the one who attacked us!
ไม่นะ เขาเป็นคนทำร้ายพวกเราต่าง หากหลังจาก
And then the king's magic
นั้น เวทมนต์ของ องค์ราชาก็เลยเกิดขึ้นแบบนั้นกับเขา
did all that to him!
That the truth of it?
นั่นมันเรื่องจริงเหรอ
Oh, he snuck into Count Louis's private quarters.
เขาแอบไปในห้องส่วนตัวของท่านเคาลูอิส
Must have gotten in with all the confusion of takeoff, I suppose.
แน่ล่ะต้อง อาศัยช่วงชุลมุนออกไปแน่ๆเลยแล้วทำไมมันถึงทะยานออกไปล่ะ
Right?
พวกเราไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลย
Oh, well, you know me and my indulgences, boys. Perhaps I got a bit carried away.
เอาน่า รู้จักกับข้า
Brinehaven.
ความสนุกสนาน
I simply had to see the night
ของข้าอยู่แล้ว นี่หนุ่มๆ
view over the city.
บางทีข้าอาจจะลืมตัวไปหน่อย ก็เรามาถึงไบรท์เฮเว่นแล้วนะ ข้าอยากเห็นวิวทิวทัศน์ตอนกลางคืนของเมืองนี้
You having a laugh?
ก็ล้อเล่นปะเนี่ย
Anyway,
ยังไงก็เถอะโกเดลก็เปลี่ยน
to Violet.
จากหยาบคายเป็นรุนแรงทีนี้แหละเขาก็เลยต้องเข้าไปช่วย
That's when he stepped in to help. Right?
ใช่ไหม
Yes. Sounds like you've had a right awful evening.
ขอโทษ นะเลดี้จูน่า ฟังดูเหมือนจะเป็นคืนที่เลวร้ายสำหรับท่าน
Hold on. You were supposed to be at the soiree, weren't you?
อ่ะแต่เดี๋ยวก่อน นะ เจ้า ควรจะอยู่ที่งาน
That's a lot of ground to cover, isn't it?
เลี้ยง ไม่ใช่เหรอนี่มันไกลไม่ใช่เล่นเลย ใช่ไหมล่ะ ทำไมกันฟิเดลิโอ
I'm wounded.
ท่านคิดว่าพวก ข้าโกหกหรือ
Truly doubt me.
ข้าเสียใจนะ หากท่านสงสัยข้าจริง
Well, no, just...
ๆไม่ ก็แค่ จุดๆๆอ้าว
Glodell?
งั้นแสดงว่าไอ้เจ้าหนูนั่นมันคือโกลเด้นงั้นเหรอ ลอร์ดลู อิสบอกว่า
He came by thinking to catch him.
มีคนทรยศในหมู่พวกเราแฝงอยู่ เราเลยมาที่นี่เพื่อจับตัวมันจริงเหรอ
This...
งั้นรีบไปรายงานเรื่องนี้กันเถอะ
Well, hadn't you better report back?
แล้วไปสนุกกับงานเลี้ยงกัน ต่อดีกว่านะ
Shall we?
You're
เย็นขึ้นมาทันทีเลยร้อนมากวันนี้
Yeesh, looks could kill.
โอ้โหเขามองแบบนี้ฆ่ากันได้เลยนะ
Scary.
น่ากลัวชะมัด ข้าได้รับ
They say your face has emerged on the king's rock.
รายงาน มาเมื่อครู่พวกเขา ว่าใบหน้าของ
It appears your stunt with the Sanctoress earned you some renown.
เจ้าไปปรากฏ อยู่บนศิลาขององค์ราชา เห็นทีวีรกรรมกับนักบุญหญิงจะทำให้เจ้ามีชื่อเสียงไม่น้อยเลย นะ
Hey, good for you, pup.
เยี่ยมไปเลยเจ้าหนู
And that's how the magic got to Gladel.
และนั่นก็คือเรื่องราวที่เวทมนต์มาถึงโกลเด้น นับจากนี้ไปเจ้าจงเป็นดั่งดวงตาและหูให้ข้า อ้าว เข้าใจแล้วแล้วกัน understood จบ
Understood. Let us see what scheme Forden devised. Until then,
มาดูกันว่า ฟอร์เดน
you may take your ease in the city.
วางแผนอะไรไว้สำหรับภารกิจต่อไป จนกว่าจะถึงตอนนั้นเจ้าจงพักผ่อนในเมืองตามสบายเถิด อ๋อ ข้าจะให้เขาเป็นคนขับรถให้ข้าได้ไหมล่ะ
Are you serious?
Is it so strange?
จริงเหรอ
He does have his own gauntlet runner.
มันแปลกขนาดนั้นเหรอเขามี Gauntlet Runner เป็นของตัวเองนะ
In fact, I'd better.
ข้าไปดูให้แน่ใจว่ามันได้มาตรฐานของข้าหรือเปล่า ลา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  มี
Let her do as she pleases.
ปล่อยเธอไปเถอะน่า ปล่อยให้เธอทำตามใจตัวเองไป
Sorry for barging in. A bit late for introductions, I expect.
ขอโทษที่ข้าเข้ามาแบบนี้ คงจะสายไปหน่อยสำหรับการแนะนำตัวสินะอะไรกัน
You haven't told them about me yet.
เจ้ายังไม่เล่าเรื่องของข้าให้พวกนั้นฟังอีกเหรอโอเค
Can I assume that you are one of us?
งั้น เจ้าคือพวกเดียว กับเรางั้นเหรอ นั่น ก็คือพวกเราก็อยู่ฝ่ายท่านเคาลูอิสเช่นกันแต่
Side Count Louis, but
I think you and I were at.
เจ้ากับข้า ต่างก็มาเอาสิ่งเดียวกันในห้องของท่านลูอิสนะ
You really weren't told.
อย่าบอกนะว่าเจ้าคือสายลับอีกคนหนึ่งที่กรีอูสพูดถึง กรีอูสที่คนตายที่วิหารใหญ่หรือเปล่า
The one who died at the Grand Cathedral.
ขอโทษด้วย พวกเขาเก็บรายละเอียดปลีกย่อยไว้เป็นความลับ
I'm sorry. They kept the finer details confidential,
ข้าเลยไม่เคยรู้เลยว่าสายลับอีก คนคือใคร
so I know
แต่ข้าเข้าใจวัตถุประสงค์
the curse on His Highness the Prince can't be lifted by conventional methods.
ดี พระอาการขององค์ชายไม่อาจรักษาได้ด้วยวิธีทั่วไป ฉะนั้นเราต้อง
So we either kill the caster or get the full.
สังหารผู้ สาปหรือไม่ก็ต้องได้ สูตรมา
I see.
The girl they call the Saint?
เรลล่าเด็กสาวที่ถูกเรียกว่านักบุญงั้น หรอ
Saint Rella qualified.
เซนต์เรลล่าจริงสิเธอเหมาะ สมสุดแล้ว
After the attack on His Highness.
ยังไม่แน่ใจเลยคนไหนสำหรับใครที่อยากดูฉบับเต็มนะคะ ก็กดได้ที่คลิปนี้เลย และอย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน และกดไลค์เป็นกำลังใจให้กัน จะได้ไม่พลาดคลิปหน้าหรือไลฟ์หน้านะคะ บ๊ายบาย